อ่าน้องโบกี้พูดถึงงานวันนี้นิดนึง
ค่ะก็เป็นงานใหญ่มากๆของเวสป้าค่ะที่จริงๆตื่นเต้นพูดแล้วยังตื่นเต้นเลยตื่นเต้นมากๆที่จะได้มางานวันนี้ค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ได้อยู่คู่กับเวสป้าก็จะรู้สึกว่าตัวเองเท่มากๆค่ะ
เป็นงานเวสป้าเนอะชอบรุ่นไหนชอบสีไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบรุ่นไหนเหรอหนูชอบสปรินท์ สีเลือกไม่ได้คือตีกับตัวเองเลือกนี้อยู่คือจริงๆชอบออกสีเหลืองๆครีมๆค่ะ
อ่า
แต่ว่า เอาตรงๆก็คือเขาดีทุกรุ่นจริงๆหนูเป็นคนไม่ชอบสีชมพูแต่ว่าพอมาโรซ่าของเวสป้าก็คือหนูต้องแต่งสีชมพูตอนแรกเราก็เครียดว่าจะรอดไหมขับรถสีชมพูรอดก็เลยรู้สึกว่าเวสป้าเป็นรุ่นไหนก็ได้ทุกสีเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ฝากเอาผลงานนะคะช่วงนี้เนาะแล้วก็เหมือนเห็นว่าร่วมแต่งเพลงให้บิวกินใช่ไหมคะเพลงใหม่กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ใช่ก้าวก่ายค่ะเป็นเพลงที่ได้แต่งให้บิวกินก็ กระแสตอบรับเป็นที่น่ารักอยู่แล้วจากแฟนๆบิวกินทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณแฟนๆแทนบิวกินด้วยนะคะเพราะว่า คือจริงๆเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาร่วมทำกับบิวกินแล้วก็คิดเรื่องนี้กันอยู่เป็นปีๆเลยค่ะกว่าที่จะได้แบบลงมือทำจริงๆเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าถ้าทำเพลงหนูเองอะมันเป็นตัวหนูเองหนูอะไรก็ได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่น มันต้องผ่าน process เยอะมากต้อง research ว่าเขาผ่านอะไรมาหรือว่าเขาโอเคกับแนวแบบไหนเหมือนต้องศึกษาตัวตนเหมือนต้องเป็นแฟนคลับของเขาก่อนที่จะทำงานให้เขาอะค่ะใช่
อันนี้มีปรึกษาเขาไหมคะแบบคิดเนื้อหรือว่าแบบว่า
ถ้าเป็นเรื่องเนื้อเพลงถ้าเป็นเรื่องคอนเซปต์ดนตรีเนี่ยตอนแรกคือเหมือนเคยคุยคุยกันไว้เขาก็ทิ้งโจทย์ทิ้งไปทิ้งมานั่นแหละจนสุดท้ายก็พอทิ้งมาหนูก็หายไปเลย <laughs> ช่วงใหญ่เลยหายไปเลยเขาก็นึกว่าไปทำแล้วมั้งแต่ว่าหายไปเนี่ยจริงๆก็ไป work ไปแบบ work เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปทำความศึกษาเกี่ยวกับตัวตนของเขาว่า เขาเคยทำเพลงอะไรมาบ้างแล้วเพลงเวลาเขามีความรักหรือว่ามีความแบบเพลงอกหักของเขาอะอกหักที่สุดของเขาคืออะไรแต่ส่วนใหญ่อกหักของบิวกินจะเป็นแนวแบบอกหักแต่ก็อยากให้เธอ ยังยิ้มทั้งน้ำตายังยิ้มอยู่แต่ทีเนี้ยเราก็เลยอยากเห็นว่าถ้าเขาอกหักแบบไม่ยิ้มแล้วแต่ว่าแบบมันไปไม่ได้อะ
อ่า
ก็เลยเอาจริงก็เลยเวลาคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถึงต้องรู้ไปถึงเรื่องแบบ เอ้ยที่ผ่านมาในชีวิตเคยเจออันเรื่องแบบไหนมาบ้างในความสัมพันธ์หรือเจออะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่ามันก็เป็นการมันไม่ใช่แค่แบบปรึกษาทำเพลงอะแต่มันแบบได้คุยกันเรื่องปัญหาชีวิตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อโอเคเราเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นคนในรูปแบบใดในด้านความรักก็เลยกลายเป็นว่าหนูก็ไป work กับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ย เหมาะที่จะเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่เจ็บแต่เจ็บแบบไม่ไหวแล้วที่ไม่ใช่เจ็บแบบเจ็บแต่ยินดีใช
แปลกแปลกไป่กว่าเดิมแปลกแปลกไปจากเดิม
ใช่ก็จริงๆจริงๆถ้าแปลก
เพราะมันมีกลิ่นอายโบกี้เยอะ
จริงแปลกเหรอ
อ๋อมี
มาก
เหมือนหนูเหรอ <laughs> รอหนูก็หนูฟังแล้วก็ไม่หรือหนูฟังไม่ออก <laughs> หนูฟังแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่แบบเหมือนมีการใส่เครื่องเป่าต่างๆเพื่อให้เข้ากับสไตล์ความเป็นบิวกินมากขึ้นค่ะ
จะได้เห็นโบกี้cover เพลงนี้ไหมคะได้เล่นไหม
เพลงแบบถ้าเกิด cover เนี่ย cover ไปแล้วใน YouTube ค่ะแต่ว่าถ้าจะเล่นเนี่ยเพิ่งขออนุญาตกันมาว่าขออนุญาตเล่น cover เล่นด้วยกันเนาะ
มีไหมมีไหม
ร้องคู่อะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เก็บความลับไม่เก่งอะแต่ว่าหนูก็ไม่แน่ใจคือแค่ยังไม่รู้ ปักเอิม
เจองานไหน
แค่ยังไม่รู้ปฏิทินใดๆว่ามันควรจะต้องทำอะไรบ้างเฉยๆค่ะ
แล้วเพลงส่วนตัวของ
เพลงส่วนตัวหนูอะเอ่มหนูกำลังว่าจะปล่อยกำลังจะปล่อยเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็ปีนี้หนูจะทำอัลบั้มค่ะ
อ่า อ่า
ซึ่ งค่ายยังไม่รู้ขอแจ้งค่ายไปในทุกๆสื่อว่าโบกี้ขออนุญาตปล่อยเพลงใหม่ค่ะเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูห่างหายจากเพลงมันมาพอสมควรแล้วค่ะ
<laughs> อ่า ครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวฝากวันนี้น้องโบกี้มีโชว์ด้วยฝากงานวันนี้แล้วก็โชว์วันนี้นิดนึงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอฝากโบกี้ไลออนและเพื่อนๆศิลปินทุกคนนะคะในงานเวสป้าวันนี้ด้วยนะคะรับรองว่าศิลปินทุกท่านจัดเต็มแน่นอนนะคะก็ รอดูเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับคร
ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บ